ไอ้คม หันตูดมาสิ มองดูได้เสียงกี่ ไอ้คม หันตูดมาสิ
สู้จนกางเกงขาดดาก
ปืนบอกนี้โคตรสูงเลยปืนใครเนี่ย
เอ้า อะไรนี่ เอาตัวใหม่ไหม
เอาไว้ครับ
ไหน โอ้ยกางเกงขาดอ่ะ ไหนที่เขาขาดอ่ะ เอาใหม่ไหมแต่มันต้องไปตัดนะ ตัวใหญ่
ไม่พร้อมแต่คนพร้อมแต่หมาพร้อมแล้ว
เป่ากระเตียกโอ้ ครับไปหมดแล้ว
โอ้ ไปหมดแล้วสมอง
ไปหมดแล้วครับ จบเลย
ลบจนเป้าแตกนะ
ลบจนเป้าแตก
เป้าแตก
วันแรกเลย
เนี่ย
เหรอ กี่วันได้อาบน้ำนี่
10 วันครับผม10 วันอาบน้ำขวด
เหมือนกันนะ10 วัน
กี่วันอาบน้ำขวด
ใช่ครับ
โอ้สดชื่นไหม
สดชื่นนะ
โอ้เหม็นยังมา
ดูลูกหมู ลูกหมูหมู่2นะครับ นี่ครับชุดนักรบครับ
อ้วนเขาลายเนาะเขาฟันดา
เขาเรียกว่าระบายอากาศครับ
นี่ครับนักรบของแท้นะครับ โอ้ลูกรบเกินนะ
นี่ปืนนะหัวหน้า พี่สดตัวนี่
พรเทพ
นี่ว่ะมาที รีวิวเสื้อกันหนาว นั่นหมุนหมุนพี่ หนาวกับหนาวเนี่ยเก้าดากอีกโอ้ยหลบสุนขา
เป็นทุกอย่างให้เธอเลยครับกางเกงขาดก็เย็บเองมันเลยครับเราเป็นเย็บผ้าก็ต้องเป็นครับพี่น้อง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับกางเกงขาดก็เย็บเองมันเลยครับลบเป็นเย็บผ้าก็ต้องเป็นครับพี่น้อง